ซานโดร โตนาลี่ไม่ใช่นักเตะเพียงคนเดียวนะครับที่กำลังจะอนาคตพัง เพราะว่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน แต่ว่ามีนักเตะอีกหลายคนเลยครับที่ข้องเกี่ยวกับการพนันจนอนาคตในเส้นทางฟุตบอลของเขาดับวูบลง จะมีใครกันบ้างครับที่กลายเป็น case study ให้เหล่ารุ่นน้องได้เรียนรู้ แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่หลาบจำเลยนะครับวันนี้เกมเองพาไปย้อนอดีตกับ 4 นักเตะอนาคตพังเพราะเล่นพนันฟุตบอลไปลุยกันในเกมเองละเลงข่าวครับ ตอนนี้โลกฟุตบอลมีอีกหนึ่งดราม่าที่กำลังเข้มข้นนะครับ โดยเฉพาะในอิตาลีครับ มีการแฉว่ามีนักเตะหลายคนในกัลโช่เซเรียอาที่ทำการเล่นพนัน หรือว่าเรียกง่ายๆก็แทงบอลเนี่ยแหละครับ แม้ว่าในยุโรปเนี่ยนะครับ การพนันเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลกับการแทงบอลเนี่ยนะครับ มันคือสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเลย มันคือวิชาชีพของคุณครับ และคุณไม่ควรพนันในสิ่งที่เป็นอาชีพของคุณ เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจนำมาสู่ผลลัพธ์ในสนามที่มีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างการพนันกับการล้มบอลครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นการจงใจเล่นให้แพ้เพื่อให้เป็นไปตามผลที่คุณแทงเอาไว้ หรือแม้แต่การแทงจำนวนใบเหลือง นักเตะที่พนันไปเนี่ยก็สามารถกำหนดใบเหลืองได้ในเกมนั้นๆนะครับ โดยตอนนี้ครับมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่านิโคโล ฟาโชลีมิดฟิลด์ยูเวนตุสโดนโทษแบน7เดือน และเข้ารับการบำบัดเรียบร้อยแล้วครับเช่นเดียวกันกับเพื่อนของเขาอย่างซานโดร โตนาลีครับอดีตนักเตะของเอซีมิลานที่ตอนนี้ย้ายมาค้าแข่งกับนิวคาสเซิลเขาเองก็ติดการพนันหนักถึงขั้นทำสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างพนันทีมตัวเองเขาก็เคยแทงมาแล้วนะครับเขาเคยแทงเอซีมิลานและนั่นอาจนำมาสู่การแบนห้ามเล่นฟุตบอลอย่างต่ำ1ปีหรือ 1 ปีครึ่งเลยแหละครับหรือว่าถ้ามากที่สุดเนี่ยนะครับโตนาลี่อาจถูกแบนถึง 3 ปีเลยก็ได้ครับสิ่งนี้ครับมันก็ต้องรอการยืนยันจากสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีซะก่อนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆครับบทลงโทษที่จะทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นได้นานหลายเดือน หรือเป็นปีเนี่ยนะครับมันส่งผลเสียต่อตัวนักเตะและต้นสังกัดอย่างแน่นอนครับแต่ว่าพวกเขาไม่ใช่เคสแรกที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลครับเพราะที่ผ่านมานั้นเคยมีนักเตะหลายคนที่กลายเป็นผีพนันมาแล้วจะมีใครบ้างไปเริ่มกันเลยครับพอล เมอร์สันคนที่เราพูดถึงครับพอล เมอร์สันเนี่ยเราอาจจะนึกถึงนักวิจารณ์ของ Sky Sport ที่มันจะถูกหยิบประโยคจากการวิเคราะห์มาเป็นพาดหัวข่าวบ่อยๆ แต่ที่ย้อนกลับไปในยุค 80 หรือว่า 90 ครับ คุณจะรู้จักเขาในฐานะตัวรุกดาวรุ่งอนาคตไกลจากอาร์เซนอลผู้เคยคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมจาก PFA พร้อมคว้าแชมป์ลีก 2 สมัย FA ครับลีกคัพและคัพวินเนอร์คัพอย่างละ1สมัยแถมยังมีดีกรีติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อีกด้วยนะครับดูแล้วนะครับอนาคตของเมอร์สันค่อนข้างสดใสเลยครับเพียงแต่ว่าเมอร์สันนั้นมีชีวิตที่ติดการเล่นพนันมากเกินไปครับเขาเล่นพนันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับได้เงินจากอาร์เซนอลเท่าไหร่ก็จะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปใช้กับการพนันทั้งหมดแล้วก็คอยโกหกครอบครัวอยู่เสมอเวลาพวกเขาถามว่าเงินไปไหนหมดอ่ะเพราะว่าเมอร์สันนั้นไม่กล้าจะยอมรับครับว่าตัวเองเนี่ยติดการพนันงอมแงมครับและยิ่งพอเมอร์สันได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลเขาจึงได้รับค่าจ้างมากกว่าเดิมจากหลักร้อยหลักพันปอนด์กลายเป็นหลักหมื่นยิ่งเงินเยอะมากขึ้นเมอร์สันก็ยิ่งแทงเยอะมากขึ้นครับเขาแทงทั้งฟุตบอลสนุกเกอร์เทนนิสบาสเกตบอลอเมริกันฟุตบอลหรือแม้แต่การประกวดร้องเพลงหรือว่าหมาวิ่งแข่งกันน่ะพี่เมอร์สันเขาก็แทงนะครับโดยเมอร์สันยอมรับครับว่าการที่เขาชื่นชอบการเล่นพนันนั้นมันไม่ใช่เพราะเขาต้องการได้เงินเพียงแต่เขาเสพติดครับเขาเสพติดมันจริงๆและต้องการที่จะรับรู้ความรู้สึกเวลาลงพนันลงเดิมพันอะไรแบบนี้ครับคือเมอร์สันเนี่ยเสพติดอบายมุขอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นการดื่มเหล้าการเล่นโคเคนจนเส้นทางฟุตบอลของเมอร์สันเนี่ยไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควรครับเขาถูกอาร์เซนอลปล่อยตัวในปี 1997 และเคยถูกทีมชาติอังกฤษส่งไปบำบัดและเล่นกับทีมชาติอังกฤษเพียงแค่ 21 นัดเท่านั้นครับนอกจากนั้นครับทั้งการเสพติดทั้งการพนันและการดื่มสุรายังทำให้เมอร์สันต้องหย่ากับภรรยาถึง 2 คนครับเพราะเขาแทบไม่มีเวลาดูแลครอบครัวเลยแม้แต่วันที่ภรรยาของเขาคลอดลูกเมอร์สันก็ยังเล่นพนันอยู่ในบ่อนด้วยซ้ำครับจนสุดท้ายเนี่ยชีวิตของเมอร์สันพังยับเยินอนาคตดับวูบชีวิตครอบครัวพังพินาศเงินเก็บแทบไม่มีเหลือก่อนจะแขวนสตั๊ดลงไปในปี 2006 และครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เมอร์สันเลือกพนันคือตอนที่เขาอยู่กับภรรยาคนใหม่ครับเขามีลูกด้วยกันถึง 3 คนนะครับตอนนั้นเป็นช่วงที่โควิดระบาดครับเมอร์สันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งครับเขาให้คำสัญญาครอบครัวว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะนำไปซื้อบ้านและครอบครัวของเขาเนี่ยจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ปรากฏว่าเมอร์สันได้นำเงินก้อนนั้นไปพนันและเงินก้อนนั้นก็หมดเกลี้ยงเลยครับเขากลับมาหมดตัวอีกครั้งครอบครัวก็ต้องเช่าบ้านอยู่ตามเดิมชีวิตของเขาถูกพรากความสมบูรณ์แบบไปกับการพนันแบบ 100% นั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้เมอร์สันรู้สึกผิดจนเขาสามารถหย่าขาดกับการพนันได้โดยที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดเลยครับเขายอมรับว่าถ้าหากชีวิตนี้เนี่ยไม่ได้รู้จักกับการพนันตัวเขาและครอบครัวคงมีเส้นทางที่ดีกว่านี้ไปแล้วตอนนี้เมอร์สันเลิกหมดทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือว่าการพนันเขาทำงานเป็นกูรูให้กับ Sky Sport ครับโดยล่าสุดเมอร์สันได้กล่าวถึงเคสของซานโดโตเนลลี่เอาไว้ว่าผมแค่อยากอวยพรให้ซานโดโตเนลลี่โชคดีจากการเสพติดอันน่าสยดสยองนี้และผมอยากให้องค์กรต่างๆเข้าใจได้แล้วว่านี่คืออาการป่วยเขาไม่ปกติและหยุดโยนโทษแบนอันหนักหน่วงให้กับพวกเขาได้แล้วจงให้ความช่วยเหลือแก่ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือเถอะนี่คือสิ่งที่เมอร์สันบอกนะครับเพราะสำหรับเมอร์สันนั้นเขารู้ดีว่ารสชาติของการเสพติดการพนันมันเลวร้ายเพียงใดครับอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับโจอี้บาตันหากว่าบนโลกนี้มีการจัด Hall of Fame ให้กับตำนานนักเตะสุดถอยชื่อของโจอี้บาตันจะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนครับเพราะนอกจากจะทะเลาะวิวาทไปเรื่อยกับบุคคลทั้งในสนามและนอกสนามหรือแม้แต่เพื่อนร่วมทีมจนเขาเองต้องขึ้นโรงขึ้นศาลมีคดีติดตัวจนนับไม่ถ้วนแต่น้อยคนที่จะรู้ครับว่าบาตันเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่กลายเป็นผีพนันเช่นกันโดยมีการเปิดเผยว่าในช่วงระหว่างปี 2006 จนถึงปี 2016 ครับเขาวางเดิมพันแมตช์ฟุตบอลราวๆ 1,260 นัดนี่เป็นจำนวนที่ถูกจับได้เท่านั้นนะครับในระหว่างที่เขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลควีนพาร์คเรนเจอร์เบอร์ลี่หรือแม้แต่การไปเล่นที่ฝรั่งเศสกับมาร์เซยเขาก็ไม่พลาดที่จะพนันบอลเช่นกันครับซึ่ง FA เนี่ยเคยออกมาเปิดเผยว่าบาตันเคยแทงบอลโดยวางเดิมพันทีมที่เขาลงเล่นถึง 42 ครั้งแม้ว่าบางครั้งเขาจะไม่ได้ลงเล่นในบางเกมที่เขาแทงแต่การกระทำของเขาก็ถือว่าผิดกฎจน FA เนี่ยได้ลงโทษแบนบาตันนานถึง 1 ปีครึ่งพร้อมกับปรับเงินมากถึง 30,000 ปอนด์ในปี 2017 และแม้ว่าบาตันเนี่ยจะโชว์โพยบอลเพื่อแบบว่าบอกถึงความบริสุทธิ์ว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนที่เขาแทงเนี่ยเขาไม่เคยแทงทีมตัวเองสักครั้งเลยนะแถมยังแทงเข้าแค่3ตัวจาก30 คู่เท่านั้นแต่นั่นไม่ได้ช่วยให้เขาพ้นโทษแบนนะครับจากนั้นไม่นานนะครับบาตันก็เลยประกาศเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยโดยหลังจากโดนแบนครับบาตันได้ท้าทาย FA ไปว่าเฮ้ยทำไมพวกมึงไม่ไปลองตรวจสอบนักเตะคนอื่นบ้างวะเผลอๆแม่งแทงกันครึ่งลีกเลยมั้งบาตันบอกแบบนั้นนะครับบาตันบอกอีกครับว่ากูเนี่ยคิดว่าถ้าพวกมึงเนี่ยเข้าไปตรวจสอบครบทุกคนว่ามีใครที่แม่งแทงบอลบ้างเนี่ยกูว่าพวกมึงน่าจะเจอสักครึ่งลีกอะมันฝังรากลึกในวัฒนธรรมนี้ไปแล้วเว้ยเพราะว่าทุกคนแม่งเข้าใจผิดกันไปหมดเลยเพราะไอ้การแทงพนันกับการล้มบอลมันคนละเรื่องกันมันไม่เหมือนกันไอ้การล้มบอลมันผิดแน่ๆสำหรับการแทงบอลเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่รับได้ มันไม่มีอะไรผิดเลยถ้าหากว่ามันมีการควบคุมที่ดีนะและจากที่บาร์ตันแขวนสตั๊ดครับเขาก็ผันตัวไปเป็นผู้จัดการทีมแต่หลังจากเป็นกุนซือไม่นานครับเขาก็โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายหลังไปกระทืบแดเนียลสเตนเดลกุนซือคู่แข่งจนฟันหักแล้วก็โดนตำรวจจับไปตามระเบียบครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะไปได้ไกลกว่านี้จริงๆนะครับถ้าหากว่าไม่พาชีวิตตัวเองไปเกี่ยวพันกับพฤติกรรมแย่ๆครับคนต่อมาครับคลอสลุนเดความคือเราพาคุณย้อนกลับไปในช่วงสักยุค 90 ก่อนนะครับแฟนบอลเนี่ยอาจจะพอคุ้นชื่อนักเตะคนนี้บ้างผมไม่คุ้นนะฮะแต่ว่าแฟนบอลยุคนั้นอาจจะคุ้นนะครับลุนเดความคือกองหลังตัวเก่งของเซาท์แฮมป์ตันครับในช่วงปี 1996 ถึง 2008 เคยพาทีมไปได้ไกลสุดในการเป็นรองแชมป์ FA คัพมาแล้วครับทางเขาเองก็มีดีกรีเป็นกัปตันทีมของทัพนักบุญมานานหลายปีด้วยแต่ปรากฏว่าเบื้องลึกแล้วครับลุนเดความนั้นกลับมีความชื่นชอบในการเล่นพนันครับถ้าคุณพนันฟุตบอลลีกอื่นก็อาจไม่ใช่เรื่องผิดครับเพียงแต่ว่าลุนเดความครับเขาดันเอาการแทงบอลเนี่ยเข้ามาสู่สโมสรเซาท์แฮมป์ตันแบบเต็มๆเลยครับคือเขายอมรับครับว่าที่เขาแทงทีมตัวเองที่เขาทำลงไปเนี่ยมันเพราะว่าความสนุกครับไม่ใช่การจงใจล็อกผลบอลแต่อย่างใดโดยลุนเดความนั้นจะพนันแบบยิบยิบย่อยครับอย่างเช่นใครเขี่ยบอลก่อนพอเกมเริ่มต้นขึ้นเขาก็จะไปดีลกับกัปตันทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นเฮ้ยมึงกูขอเคลียร์ก่อนได้ปะวะเหมือนแบบแทงไว้ว่าเขาจะเคลียร์ก่อนนะครับกูขอเคลียร์ก่อนได้ไหมเพื่อให้เป็นการเขี่ยบอลให้มันเป็นไปตามที่เขาเดิมพันเอาไว้นะครับเช่นเดียวกับการที่เขาอาจจะแทงว่าทีมไหนจะได้ทุ่มบอลก่อนซึ่งหากลุนในความพนันไว้ว่าคู่แข่งจะได้ทุ่มบอลก่อนเนี่ยเขาก็จะแกล้งสาดบอลยาวๆให้มันออกจากสนามไปครับจนฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ต้องเป็นฝ่ายเอาบอลมาทุ่มตามที่เขาแทงเอาไว้ง่ายๆอย่างนั้นเลยครับแล้วเขาก็ได้รับเงินเข้ากระเป๋าแล้วซึ่งลุนในความยอมรับนะครับว่าเขาพนันอะไรแบบนี้บ่อยมากๆมีการพนันกันทุกวีคแถมยังชักชวนเพื่อนๆในทีมให้ร่วมพนันไปด้วยครับคือง่ายๆครับพวกเขาทำงานกันเป็นทีมครับทำงานกันเป็นกลุ่มครับซึ่งมีนักเตะบางคนที่รู้เรื่องนี้แต่ไม่ได้ร่วมประพฤติกับพวกเขาด้วยอย่างเช่นแมทธิว เลทิเซียครับซึ่งก็เป็นนักเตะที่ชื่อดังที่สุดของเซาท์แฮมป์ตันในเวลานั้นนะครับแมทธิว เลทิเซียเนี่ยไม่ได้ร่วมด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับนักเตะนักบุญหลายคนที่ไม่รู้ว่าเพื่อนของเขากลุ่มนี้เนี่ยกำลังเอาการพนันมาข้องเกี่ยวกับเกมในสนามอย่างเช่นบางครั้งนะครับลุนเดความเขาแทงเอาไว้ว่าจะมีการทุ่มบอลภายใน9วินาทีแรกของเกมแต่เริ่มแมตช์มาเนี่ยบอลนั้นยังอยู่กับนักเตะเซาท์แฮมป์ตันที่ไม่รู้เรื่องนี้บรรดากลุ่มนักเตะที่รู้เรื่องก็พยายามจะเอาบอลมาเพื่อทำยังไงก็ได้ให้บอลมันออกไปครับซึ่งก็นั่นแหละฮะพยายามที่จะต้องทำให้ได้ตามกฎที่ตัวเองแทงเอาไว้นั่นเองซึ่งไอการพนันของลุนเดความแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเงินมหาศาลมากมายหมุนเวียนนะครับเป็นการทำเพื่อความสนุกซึ่งลุนเดความเขาอ้างไว้อย่างนั้นจริงๆมันก็เลยทำให้เรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ถูกเปิดโปงออกมาครับจนถึงวันที่เขาแขวนสตั๊ดไปแล้วเนี่ยลุนเดความก็ไม่เคยได้รับการลงโทษจากการเล่นพนันเลยสักครั้งครับก่อนที่เขาจะนำเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมาเปิดเผยในภายหลังแต่ถ้าเรื่องดังกล่าวมันเกิดขึ้นในฟุตบอลยุคนี้บอกเลยนะครับว่าลุนเดความและนักเตะเซาท์แฮมป์ตันที่ร่วมขบวนการครั้งนี้เนี่ยคงโดนโทษหนักหน่วงแน่นอนครับผลสุดท้ายและรายล่าสุดที่มีการตัดสินโทษออกมาแล้วที่อังกฤษนะครับอีวานโทนี่ครับนี่คือเคสที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนครับและน่าเสียดายมากๆเพราะว่านี่ถือเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดของอีวานโทนี่ครับเขาควรจะตักตวงมันให้ได้มากที่สุดแต่เวลานี้เนี่ยเขาทำได้เพียงนั่งดูเพื่อนๆลงเล่นโดยก่อนหน้านี้ครับโทนี่กองหน้าวัย 27 ปีของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเพชฌฆาตที่มีความน่ากลัวในพรีเมียร์ลีกเขาลงเล่นในลีกสูงสุดไปแล้ว 68 นัดยิงได้ 32 ประตูแถม 3 ฤดูกาลหลังสุดก่อนจะโดนโทษแบนเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนะครับซีซั่น 2020-2021 ครับยิงไป 33 ประตูรวมทุกรายการซีซั่น 2021-2022 เล่น 37 นัดยิงไป 14 ประตูซีซั่น 2022-2023 ครับเล่น 35 นัดยิงไป 21 ประตูรวมทุกรายการก็ถือเป็นกองหน้าชั้นเยี่ยมคนหนึ่งเลยนะครับแถมยังมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้วด้วยจริงๆเนี่ยนะครับหากไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาอาจได้ย้ายไปทีมใหญ่ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วด้วยก็ได้แต่ปรากฏว่า FA นะครับดันไปจับได้ว่าอีวานโทนี่เนี่ยเล่นพนันฟุตบอลไม่ต่ำกว่า 262 ครั้งโดยเกิดขึ้นระหว่างปี 2017 จนถึงปี 2021 ครับโดยช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมันคาบเกี่ยวตั้งแต่สมัยที่เขาลงเล่นให้กับสคันทอปยูไนเต็ดและวีแคนแอตแลนติกรวมถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดและเบรนท์ฟอร์ดครับจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการถอนฟ้องไป 30 ข้อหาทำให้เหลือความผิดอยู่ประมาณ 232 ข้อหาครับและในจำนวนนี้เองครับโทนี่ยอมรับสารภาพทั้งหมดก่อนจะโดนโทษแบนจากการเล่นฟุตบอลนานถึง 8 เดือนพร้อมปรับเงินไปอีก 50,000 ปอนด์และแม้ว่าตอนนี้ครับเขาจะกลับมาซ้อมได้แล้วและจะกลับมาคืนสนามได้ในวันที่ 17 มกราคมแต่การผ่านคดีนี้มามันทำให้เขาต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างครับอย่างเช่นการแสดงฝีเท้าในช่วงพีคที่สุดการได้ย้ายไปอยู่สโมสรใหญ่ๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหรือแม้แต่โอกาสกับการติดทีมชาติอังกฤษที่จะลุยศึกยูโร 2024 ในเร็วๆนี้ซึ่งพอโทนี่มีภาพลักษณ์แบบนี้เนี่ยนะครับก็อาจทำให้เขาสูญเสียโอกาสนั้นไปทั้งที่ฝีเท้าของเขาเนี่ยดีพอจะเป็นหนึ่งในตัวแทนของทัพสิงโตคำรามได้เลยนะครับจริงๆนอกจาก4รายชื่อที่เรากล่าวมานะครับมันยังมีอีกหลายชื่อเลยที่เคยลุ่มหลงพร้อมกับเอาเส้นทางฟุตบอลไปเสี่ยงกับการพนันอย่างเช่นแดเนียล สเตอร์ริด คีธ กิลเลสพี อาร์เดกูจอห์นเซน แอนดรอส ทาวเซนและเคสล่าสุดที่กำลังหาบทสรุปกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นซานโด โตนาลี ลูคัส ปาเกตาก็ต่างถูกสอบสวนพร้อมรอรับบทสรุปว่าพวกเขาผิดจริงหรือไม่และจะโดนโทษแบนหนักหนาแค่ไหนแต่ถ้าเราติดตามทุกเคสที่เคยเกิดขึ้นในโลกฟุตบอลครับมันอาจจะจริงที่ว่านักเตะหลายคนมองว่าการแทงบอลเปรียบเสมือนวัฒนธรรมสำหรับนักฟุตบอลแต่สำหรับหลายๆคนเขาก็มองว่านี่คือการทรยศต่อวิชาชีพของตัวเองเพราะการพนันเล็กๆอาจนำไปสู่การทำเรื่องราวที่ร้ายแรงในอนาคตซึ่งบางครั้งครับมันได้เปลี่ยนให้ผู้เล่นกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่แม้แต่ตัวคุณก็ไม่รู้จักจนมันอาจบานปลายไปสู่การล้มบอลก็เป็นได้นะครับเพื่อนๆรู้สึกไงกับคลิปนี้ครับรู้สึกว่าพอจะจำได้บ้างไหมครับกับเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการพนันฟุตบอลที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ